เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ กับตัวนี้ยาริสปี สิบเก้า ตัวท็อปผ่อน เจ็ดพัน โอ้โหพี่ดูหน้าหล่อหน้าใหม่ ไฟหน้า full แล้ว แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอก กระจังหน้ารมดำ กุญแจ keyless หน้าจอครบ ล้อแม็กห้างยางห้าง มือจับโครเมียมหน้าหลัง ดูนี่ ตะเข็บข้างเดิมจ๋าพี่จ๋า และขายโคตรถูก สี่สามเก้า ผ่อน เจ็ดพัน โอ้โห ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว ใครถูกกว่าเรียกมาคุยหน่อย อยากเจอตัวเป็นๆเหมือนกัน ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว สี่สามเก้า พี่ นี่ขายชนปี สิบห้า แล้วพี่ดูท้ายหลังเดิม เบาะหนังดำด้ายแดง มีคันเดียวนะรีบหน่อยนะ หมดแล้วไม่มีแล้วนะครับ และใครส่งฟรีทั่วไทย นะครับไม่ต้องกลัวโปร warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่นโล ไม่ได้ถูกแล้วไม่มีอะไรให้ ยังเหมือนเดิม ยังแน่นขนาดเหมือนเดิม ถูกแล้วต้องดี ไม่ดีเราไม่ขาย นะครับ โปรโมชั่นเราแน่นๆ อืม เปิดให้ดูหมด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กับตัวนี้ หนึ่งจุดสอง G Plus ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยดูดูแผ่นเพจปี สิบเก้า ไหนพี่ดูนี่ หน้าจอ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ แวต ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาท รายได้บวกลบนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เอ้ย เจ็ดพัน บวกลบขึ้นในเครดิตลูกค้านะครับ รายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป add ไลน์ทักมา สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ภาระเยอะ add ไลน์มาทุกอาชีพขอให้ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมา warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีทุกคันในร้าน เรามีร้อยกว่าคัน พี่อยากได้คันไหนมาซื้อไป ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป แต่ถ้าโดนใจโอนจองมา จองที่ร้าน หนึ่งพัน บาท นอกสถานที่ สองพัน บาท ซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่น ใครอยากให้ผม test drive รถคันนี้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวง หัวใจคนละหนึ่งดวง ใครเข้าดูถึงตอนนี้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวง มา ไป มาแล้ว หัวใจมาแล้ว ไป นี่เขาเรียกว่า test drive ของจริง นี่นี่ดู อืม ปุ่มสตาร์ท โอ้โห คือของดีพี่ บอกเลยของดี นะครับ ดูนี่ นะครับ แผงหน้าจอ สวยมาก โตโยต้าแท้นะ นะครับ ภาษา ได้การภาษาอังกฤษ ภาษาไทย บาฮาร่ามาลายู จีน อาราบิก เวียดนาม เอสปันยอล โปรตุเกส นะครับ ก็ใครที่มีเพื่อนต่างชาติก็สามารถใช้ได้คันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มา full option หมดแล้วนะครับ ระบบวิทยุก็คือเล่นได้หมด วิทยุแผ่นดิส media iPod เอช ดี เอ็ม ไอ Bluetooth นะครับ รวมถึง ไอโหลดแอปได้ Miracast MirrorLink ได้นะครับแล้วก็กล้องถอย นะครับเพราะรถรุ่นใหม่มันมีครบหมดอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับรถรุ่นใหม่แผงแอร์หน้าจอแอร์ก็ตามธรรมชาติเลยมาบล็อกเดียวสวยมากเปิดปรับปิดได้แอร์เย็นเพลงเพราะไปแล้วเบาะหนังดำด้ายแดงไม่ต้องกลัวของหลกของตกไปเดี๋ยวพาไป test drive ให้ มาครับมาอุ้ย อุ้ย โอ้โหอยู่ในซอยพี่จะแซงทำไม อืม โอ้โหมันอยู่ในซอยพี่ คือวีออสเขาขับช้าแท็กซี่ชมพูอยู่ข้างหลังวิ่งแซงเขาโอ้โหอยู่ในซอยอ่ะจะถึงปากซอยอยู่แล้วจะแซงทำไมแค่นี้เอง แหมรอนาทีหนึ่งไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าบางคนก็ใจร้อนนะเนาะ บางคนเขาก็คนใจร้อนอ่ะปะเทสได้ให้ดู โอ้โหขับดียาริสนี่เครื่องพันสองถามว่าดีไงหนึ่งพี่มันเป็นอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันแน่นอนแหละแล้วก็จอดง่ายขายง่ายแล้วก็เป็นรถเก๋งห้าประตูถามว่าเก๋งห้าประตูนี่ดียังไงผมบอกเลยคำว่าเก๋งห้าประตูเนี่ย มันแบบว่ามันเล็กกระทัดรัดแล้วก็คือว่ามันสามารถทุกข้าวทุกของได้จะเก็บงงเก็บงานข้างหลังได้นะครับไปกันสองคนนะครับแล้วข้างหลังเก็บข้าวเก็บของได้หมดนะครับและรถดีเหยียบขึ้นวิ่งต่างจังหวัดก็ได้คือมันมัน full option เลยอ่ะ มัน full option เลย นะครับประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคนี้หนึ่งอีโก้คาร์หาที่จอดง่ายจะจอดแปะด้านข้างนะครับแล้วก็ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือได้ หรือว่าจะเด็กลูกลูกจบใหม่อยากให้ลูกไปใช้ได้หรือจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ไปเขาเรียกว่าไปนะไปทอดกฐินนะครับได้หมดอ่ะ พี่ดูดิ ของดีเราก็ต้องบอกว่าดีนะครับ แล้วมันไม่แพงขายสี่สามเก้าถูกที่สุดในประเทศไทยพี่ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว โอ้กล้าการันตีเลยใครถูกกว่านี้นะ ไม่มีหรอกนะครับเราขายถูกสุดแล้วและถูกสุดแล้วก็สภาพเกรด A ด้วยแล้วก็ warranty มี warranty หลังการขายหนึ่งปีนะครับทุกคันในร้าน ไม่ว่าพี่จะซื้อปีสิบเก้าหรือปีสิบผมให้หนึ่งปีหมดนะครับผมแจ้งให้พี่ทราบหมดเลยเดี๋ยวหาว่าให้ไม่จริงเราให้จริงอยู่แล้ว สาวยาคูก็กู้ได้นะ เนี่ยสาวยาคู นะครับขายของข้างถนนข้างทางนะครับหนุ่มเซเว่นหนุ่มแก๊ปไบค์นะครับได้หมดนะครับเนี่ยทำงาน บี ที เอส ก็กู้ได้ถ้าเกิดใครจะมา บี ที เอส นะครับก็มาทางได้บางทาง บี ที เอส สายสีเหลืองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจะมาวิ่งทางรถสาธารณะส่วนบุคคลนะครับก็มาได้ที่ พิมพ์ Google Map มาแล้วกันว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือหรือว่า TigerUsedCars นะครับก็มาทางนั้นได้สะดวกกว่ามาแนะนำนะถ้าเป็นแบบนั้นนะแต่ถ้าแบบ บี ที เอส ก็วิ่งมาได้ตั้งแต่สำโรงยันยันอ่าลาดพร้าวนะครับสำโรงยันลาดพร้าวทางออกสามลงมาเจอเลยถามพี่เขาก็ได้ร้านพี่เสืออยู่ไหน บี ที เอส เขารู้อยู่แล้วทางออกสามมาทางออกสาม นะครับ ไม่มีใครเขาไม่รู้หรอกนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เข้าเลี้ยวเข้าไป โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับเรามีไลฟ์สดทุกวันนะฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมมีไลฟ์สดทุกวันนะครับรบกวนไปกดติดตามแจ้งเตือนด้วยเพราะเราไลฟ์สดทุกวันที่ Facebook TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับมาดูรถดีรถสวยลูกค้าเกรด เอ กันที่ Facebook TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ